มา เอาจานมาใส่ใส่ปลาร้า เสื้อปลาร้ามันก็ได้ ว่า นั่นนะนี่เสื้อผ้ามานี่
เสียงบ่
ป้า
เสียงไทยกันวะ ไม่อย่างนี้
แหนม
เสื้อห่อใหญ่
ฟังคนเดียวได้ไหม ฟังคนเดียวได้ไหมไม่อยากเบิ่งน้ำ
มันนั้นก็เช่าพริกแดงพริก
เบิ่งพูน่ะพูน่ะเบิ่งดูโทรศัพท์เราค่ะไปละพู
ซื้อปู
มันหยังอ่ะ
เจ้าเจ้า
แจ้วที่สั่งแจ้วผง
เออเจ้า
เอาอันนี้มันจะ มันต้องบริเวณนั้นก่อนบ่
ฮะ
ไม่ได้โทษก่อนเหรอ
เอาก็เขาขายดิบเนาะ
หมูหรือเนื้อ
หมูหันตัว
หมูอันนี้นะหมูแดงเป็นนั่นหมูขาวนี่นะ
เอามันบ่หูดับบ่
โอ้ผู้เจ้ากินพอแห้ง
ไม่ได้กิน
อย่ามาว่า กินร้อยเทื่อซื้อเจ้าเดียว
มากินอะไร
อ้าว มันกระจ้อเกินไปอันนี้ก็ได้ความเราของเรามันย่อเนาะ อย่าไปหาเห็ดของเรา
ธุรกิจนี่บ่ธุรกิจนี่บ่นี่นะ
กินล่ะเนาะซื้อมากินเนาะ
อ่ะมากินข้าว มากินข้าวมา
บ่เห็นรถเฮาว่าติก็คิดว่าเฮาไปไสบ่
อืม
เฮาเมือ
งบ
โอ้ย งอกหั้นแหล้ว เมื่อเปลี่ยนทรงก็เกงแตก
ก็กินข้าวแล้วก็ต้องล้างมือก่อน
เต็มบ่ ไม่เดี๋ยว
บ่คุ้มค่าเลยแม่นบ่
เป็นยัง
คุ้มค่าแล้ว โอ้ยเนาะ มันอยู่มุมนั่นละดีแล้วไปหาง่ายของเฮา
เป็นมาขึ้นมา
ที่นั่ง
แต่ก็ว่าข้อยบัง
เองก็เลย
เอาก็ให้มันเข้าเฟรมค่ะจะเป็นเพลอ ที่นั่งอยู่เลย โอ้บ่ได้กินดอก ฮัลโหลค่ะ ค่ะ ค่ะ ไม่ละค่ะ อะไรนะคะ มันขัดเสียงมาขาดขาดหายหายคือหมายความว่ายังไงนะคะก็กี่กี่กระปุกนะคะ สองกระปุก
คือบอก
มันมันจะมันมันจะเป็นเท่าไหร่คะมันก็จะเป็นพันเหรอคะหรือว่าเอ้ย แปดร้อยสี่สิบบาท อืม เอาเอาเอามีงบแค่นั้นนะคะเอาแค่สองกระปุกก็พอค่ะ ค่ะค่ะ พันนะคะ อืมเดี๋ยวมาหน่วงเนาะ
โปรนะคะ
อืมสี่กระปุก แปดร้อย
ไม่เพื่อนเลย
แต่ว่า
มันไม่แอนเว้าอยู่
แค่มึง
นี่แม่แกงไข่เสื้อผ้าอีตู้มันเหรอ
คุณว่านั่ง
อืมเสื้อผ้าอีตู้แซ่บอยู่
เอามันเห็นอยู่บ่มืด
เห็น
เห็นโตค่ะแม่
บ่บ่เห็น
แต่หน่อย เอฟ ซี ก็ว่าบ่เรียกมืดกินข้าวอีก
ได้ยินแต่เสียงก็พอแล้ว
ไปเอามาจ่อหน้ามันยา
เขาไปฟังเสียงเขาเบิ่งภาพเอา
ได้ยินเสียงก็พอแล้ว
เข้าใจว่าเขา
มันห่าวเนาะได้ร้อยหนึ่งแล้ว
เขาไม่ได้กดเขาเบิ่งคลิปนะเขาบังเขาเบิ่งแต่ภาพ
เออขึ้นสูงๆมันก็ละล็อก
ได้ร้อยหนึ่งแล้วมันห่าว
แม่
<laughs>
สวัสดีค่ะอยู่
สวัสดีค่ะ เอา
พร้อมกันเลยสวัสดีค่ะอยู่กับช่องย่าชีพกกอกนะคะ
ตอนนี้เครื่องมือขึ้นขึ้นรถพี่รวัตรแล้ว
เครื่องมือขึ้น
อืมเมื่อกี้ขนเครื่องมือกับบ่าวมืดคนขึ้นรถแล้ว
วันนี้ลุงเอาไปรถคุณอนุวัฒน์
เครื่องมือเพราะว่ามันมีที่ปิดกันฝนได้ด้วย
อ๋อ การฝนได้
อ่าเพราะว่ารถลุงยังไม่ได้ทำแบบนี้ ก็วันนี้ถามลุงว่าลุงไปไปนอนค้างไหมลุงบอกว่าไปนอนค้าง
อ๋อ
ไปค้างเพราะว่าลุงใส่พับกระเป๋าแล้ว
อืม
ก็ไปต่อเติม ที่วัดบ้านเดือเหมือนเดิมนะคะยังไม่บแล้ว เราจะไปสามคนนะคะหนุ่มๆ
อืมสามหนุ่ม
อ้าวลูกชายเจ้า มีกระเป๋าด้วยกระเป๋าโอ้ดูกระเป๋าเสื้อผ้าลูกชายยาชิ <laughs>
มันลงมาตั้งแต่เช้า
เออ
ลงมาแต่เช้า
กินข้าวแล้วมั้งยังไม่ได้กินข้าวเลย
ลุงบ่
อืม พี่นวัดน่าจะพาไปกินข้าว อุ้ยอะไรเนี่ย โอ้มีของทำมีมากินมากิน อืม กำลังปรึกษาหารืออะไรกัน
อืมจะได้ไปอยู่บ่มันยังยังลง
อืม
กับรถเรา
อ้าวคราวนี้คราวนี้ขึ้นรถจริงๆอ่ะ
อ่าเอารถ
ไปแล้ว อืมสองนาทีก็กำลังแบบขมักเขม้นปรึกษาหารือกันก่อน
อืม
โอ้โหโอ้โหโอ้โห ดูฝีมืออย่าบอกนะว่าบ่าวมืดนั่งกับพี่อนุวัฒน์ เอา
เอารถมาเก็บ
เอา เป็นยังนี่เอารถมาเทียบกัน
เอารถเข้ามาไว้ อืม ถอยออกถอยเข้า
เออ
มันเป็นเพอ
อ๋อบ่าวมืดนั่งกับพี่อนุวัฒน์
ไม่แม้จะเรา
อ๋อลุงจะไปส่งของเหรอย่านี่ยัง ย่านี่ นี่ ของใครนี่
จักแล้ว
เนี่ย อ่ะขับรถไปจอดนู่น เอาไปส่งได้บ่เนี่ย
โอ้เราเอารถไปจอดไว้พ้นแล้วก็ยัง
สงสัย เอารถไปคันเดียวเหรอโอ้ สงสัยคนเอารถไปคันเดียวเลยพี่น้องดูแก หรือเปล่า อ้าวจริงด้วยย่าชินั่นไง โอ้เราเราถูกแล้ว
เออ
เอารถไปคันเดียว ทีมช่างเอารถไปจอดไว้ อ่าไปแล้วเดินทางแล้วพี่น้อง เดินทางปลอดภัยนะคะ ไปแล้วสามหนุ่ม
ฝนก็เหมือนจะมา
สรุปแล้วก็คือลุงเอารถไปจอดไว้ จบกด